คุณสนธิประกาศ คนไทยไม่ยอม เตรียมขับไล่ดำเนินคดี 157
มาต่อกันที่ประเด็นเขากระโดง ล่าสุดมีการแฉเบื้องหลังรัฐบาลสีน้ำเงิน แผนแปลงศาลคำพิพากษาศาลฎีกา คดีเขากระโดง อาทิตย์หน้าก็คงเป็นอาทิตย์ที่คุณอนุทิน คงจะได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว เมื่อจบลงแล้วก็คงจะเริ่มเข้าบริหารงานแผ่นดินได้ทันทีแต่ผมต้องการเอาเรื่องเขากระโดง 5,000 ไร่ที่ศาลสั่งเพิกถอนอย่างชัดเจน แต่รัฐบาลสีน้ำเงินภูมิใจไทยตีลังกาเล่นยิมนาสติกแปลงศาลตามคำสั่งบ้านใหญ่บุรีรัมย์ ณ เวลานี้พรรคภูมิใจไทยได้เข้ามาเป็นผู้บริหารของรัฐบาลแล้ว และได้มีการวางตัวบุคคลเพื่อมาจัดการกับคดีเขากระโดง และคดีหัวสวไว้เป็นขั้นเป็นตอนอย่างชัดเจน ผมจะชี้ให้เห็นว่าข้อเท็จจริงของคำพิพากษาศาลนั้น ถูกแปลงศาลโดยบรรดาข้าราชการประจำที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของนักการเมืองอย่างไรบ้าง บุคคลที่ถูกวางตัวไว้เป็นนกลไกในการจัดการคดีเขากระโดงคือ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นผู้ดูแลกำกับกรมที่ดิน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการตะแบงหรือแปลงศาลคำสั่งของศาลฎีกา นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงคมนาคม ยังไม่ทันไรเลย การรถไฟก็ถอนตัวจากการเป็นโจทก์ที่จะฟ้องเรียกที่ดินคืน เห็นหรือยัง และนายสงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพรรคภูมิใจไทย มีหน้าที่ทำงานแทนอนุทินในเรื่องเขากระโดง รวมทั้งพลตำรวจตรีรุทธพลเน่าราตรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งกำกับดูแล DSI หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ทันทีที่เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูล comeback กลับสู่คลองหลอด กระทรวงมหาดไทย บรรดาข้าราชการก็ยูเทิร์นตามผู้มีอำนาจทันที เมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา นายอัจสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายพรพจน์เพ็ญพาสรองปลัดกระทรวงมหาดไทย และนายขจรเกียรติรักพานิชมณี อธิบดีกรมที่ดิน ได้ร่วมการออกแถลงข่าวประสานเสียงยืนยันว่าจะไม่ใช้อำนาจตามมาตรา 61 วรรค 8 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับที่ดินรถไฟเขากระโดง แต่จะให้ดำเนินการตามมติของการสอบสวน ตามมาตรา 61 ซึ่งมีมติไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ พูดง่ายๆ คือ วนกลับไปที่เดิม อ้างมติของคณะกรรมการกรมที่ดิน แทนที่จะบังคับใช้กฎหมายเพิกถอนตามคำสั่งศาลนี่แหละครับ คือการแปลงศาลเพื่อให้เข้าทางรัฐบาลสีน้ำเงิน ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับที่ดินเขากระโดง ความจริงคือความจริงไม่เปลี่ยนแปลงคำพิพากษาศาลปกครองกลางเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2566 วินิจฉัยอย่างชัดเจนว่า 1. ที่ดินเขากระโดงเป็นเขตการรถไฟ อันเป็นทรัพย์สินสาธารณะ 2. การออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินทั้งนส.3 และโฉนดทับแนวเขตทางรถไฟไม่ชอบด้วยกฎหมาย 3. ศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกทับที่ดินรถไฟ โดยให้กรมที่ดินดำเนินการตรวจสอบแนวเขต และเพิกถอนตามกฎหมาย แต่มติคณะกรรมการสอบสวนของกรมที่ดิน กลับวินิจฉัยว่าโฉนดออกโดยชอบไม่เพิกถอน โดยอ้างว่าต้องวางตัวเป็นกลาง แนวเขตยังไม่มีข้อยุติ และการรถไฟไม่มีหลักฐานยืนยันกรรมสิทธิ์ นี่คือการดิ้นรนเพื่อยื้อเรื่องนี้ต่อไปอย่างหน้าด้านที่สุด มติคณะกรรมการของกรมที่ดินขัดต่อคำพิพากษา เพราะศาลชี้แล้วว่าการออกเอกสารสิทธินั้นไม่ชอบต้องเพิกถอน แต่คณะกรรมการกลับสรุปว่าโฉนดออกโดยชอบ ซึ่งตรงกันข้ามกับข้อวินิจฉัยของศาล มติคณะกรรมการกรมที่ดินใหญ่กว่าศาล การที่คณะกรรมการอ้างว่าแนวเขตยังไม่ยุติ ทั้งๆที่ศาลกำหนดให้รังวัดและตรวจสอบเพื่อยืนยันแนวเขตก่อนเพิกถอน ซึ่งเป็นเพียงขั้นตอนทางเทคนิค แสดงว่ากรมที่ดินใหญ่กว่าศาลใช่ไหม ผมถามว่าบ้านเรามันจะถึงคราวพินาศฉิบหายกันแล้วใช่ไหม ที่คณะกรรมการที่ซึ่งตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยกลับปฏิเสธคำสั่งศาล พรรคสีน้ำเงินพยายามสื่อให้สังคมไขว้เขวว่าการฟ้องคดีเป็นรายแปลงไม่ได้ฟ้องถึง 5,000 ไร่ แต่ข้อเท็จจริงคือการฟ้องที่ศาลปกครองกลางนั้นเป็นการฟ้อง 5,000 ไร่ และถูกพิพากษาถึงที่สุดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2566 ดังนั้นที่กรมที่ดินอ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองเพิกถอนโฉนดที่ดินบางแปลง จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่สุจริตใช้อำนาจเพื่อช่วยเหลือผู้มีอำนาจอย่างหน้าด้านที่สุด ชัดๆ คือศาลสั่งอย่างหนึ่ง แต่การเมืองทำอีกอย่างหนึ่ง ผมถามว่าใครทำตัวใหญ่กว่าศาลซึ่งเป็นหนึ่งในสามเสาหลักที่ค้ำจุนระบบการปกครองประเทศนี้อยู่ คุณเนวินครับ คุณอนุทินครับ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ เพราะทุกอย่างมันเข้าไปสู่วงล้อกระบวนการยุติธรรมแล้ว มันเริ่มหมุนแล้ว ถ้าพรรคภูมิใจไทยสีน้ำเงินจะอาศัยอำนาจที่มีฟอกขาวและกระชากที่ดินเขากระโดงของการรถไฟให้กลับมาเป็นของบ้านใหญ่บุรีรัมย์คือตระกูลชิดชอบ คุณอย่าดูแคลนประชาชนทั่วไปจะรู้ไม่เท่าทัน เขาไม่ได้กินหญ้าคุณทำได้มากก็คือยื้อเวลา ถึงคุณจะใช้อำนาจทางการปกครองเข้ามา แต่ถ้ามันขัดต่อหลักการและคำพิพากษาศาลแล้ว จะทอดเวลานานไปอีกกี่ปีก็ตาม เมื่อวันไหนคุณไม่มีอำนาจ พวกข้าราชการต่างๆ จะต้องโดน 157 ติดคุกติดตารางกันเป็นแถว รวมทั้งนักการเมืองที่สนับสนุนให้ปฏิเสธคำสั่งศาลผมในฐานะประชาชนคนหนึ่ง และประชาชนอีกจำนวนมากจะจับตาดูคุณอยู่และจะต้องเอาแผ่นดินไทยพวกนี้กลับมาสู่ประเทศไทย ไม่ใช่ให้กับตระกูลใดตระกูลหนึ่งอย่างแน่นอนที่สุด ผมให้สัจวาจา ผม ให้สัตยาบันว่าผมจะไม่มีวันทิ้งเรื่องนี้จนกว่าผมจะตาย โดยในเวลาต่อมามีรายงานข่าวว่าการรถไฟฟ้องเองที่ดินเขากระโดง หลังขออัยการสูงสุดยื่นฟ้องแต่ไม่แจ้งกลับมา ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยลงนามให้รถไฟฟ้องเพิกถอนหรือฟ้องขับไล่ผู้ยึดถือครอบครองที่ดินเลขที่ 3466 และ 8564 บริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์เอง หลังขอความอนุเคราะห์อัยการสูงสุดรับดำเนินคดีแทนแต่ยังไม่แจ้งกลับมาวันนี้นายวีริศอมรปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงนามในหนังสือเลขที่รฟอบ 1000/1792/2568 สำนักอาณาบาลเรื่องขออนุมัติให้ฟ้องคดีโดยมีรายละเอียดระบุว่าตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติว่าการออกโฉนดในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยบริเวณแยกเขากระโดงซึ่งเป็นที่สงวนห้ามมิให้ออกโฉนดเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบด้วยกฎหมายจึงให้ฟ้องเพิกถอนหรือฟ้องขับไล่ผู้ยึดถือครอบครองที่ดินเลขที่ 3466 และ 8564 บริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ตามหนังสือที่ปช 0040 บร/1542 ลงวันที่ 12 กันยายน 2568 ขณะที่สำนักงานรัฐมนตรีกลุ่มงานเรื่องราวร้องทุกข์ได้มีหนังสือที่คค 0100/SRC 1615 ลงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 และที่คค 0100/SRC 1853 ลงวันที่ 15 สิงหาคม 2565 กระทรวงคมนาคม โดยมีข้อสั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้การรถไฟได้มีหนังสือที่รฟ 1/605/2568 ลงวันที่ 21 มีนาคม 2565 เพื่อขอความอนุเคราะห์อัยการสูงสุดรับดำเนินคดีแทนรฟ.โดยยื่นฟ้องคดีต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับซ้อนที่ดินของการรถไฟขับไล่และเรียกค่าเสียหายจากผู้ถือเอกสารสิทธิ์และผู้ยึดถือครอบครองในบริเวณแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งปัจจุบันสำนักอัยการสูงสุดยังไม่แจ้งกลับมา ดังนี้เพื่อเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามคำพิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ภาค 3 และศาลปกครองสูงสุดสำนักอาณาบาลจึงขออนุมัติฟ้องเพิกถอนหรือฟ้องกลับไล่ผู้ยึดถือครอบครองที่ดินเลขที่ 3466 และ 8564 บริเวณแยกเขากระโดงตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์การรถไฟขอเรียนว่าที่ดินบริเวณแยกเขากระโดงนั้นเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐ เพื่อกิจการของการรถไฟแห่งประเทศไทย อันจะสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนทั่วไปได้ การรถไฟพยายามเรียกคืนที่ดินดังกล่าวมาโดยตลอด ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนทั่วประเทศ และเป็นคดีที่มีการนำเสนอข่าวทางสื่อมวลชนอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องยื่นฟ้องคดีต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษา เพิกถอนเอกสารแสดงสิทธิ์ในที่ดินที่ออกทับซ้อนที่ดินของการรถไฟ ขับไล่และเรียกค่าเสียหายจากผู้ถือเอกสารสิทธิ์และผู้ยึดถือครอบครอง ในบริเวณแยกเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์